กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องขับรถเล่นในเขตอำเภอเมืองเลย จุดหมายปลายทางของเฮามื้อนี้คือห้วยกระทิง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คเป็นหม่องท่องเที่ยวสำคัญที่สวยงามอีกหม่องหนึ่งของชาวจังหวัดเลย บ้านห้วยกระทิงหรือว่าห้วยกระทิงอยู่ในเขตตำบลกกทองอำเภอเมืองจังหวัดเลย เฮามาเริ่มเดินทางกันไปบนถนนเส้นเมืองเลยด้านซ้ายพี่น้อง หลังจากเฮาเลี้ยวซ้ายจากสามแยกกมศูนย์มาตามถนนเลยด้านซ้าย เมื่อพ้นเขตของในเมืองหมู่บ้านแรกที่เฮาพ้อคือหมู่บ้านไร่ม่วง ซึ่งเป็นบ้านที่มีชื่อเสียงด้านบักขนัดหรือสับปะรดที่แซ่บที่สุดในจังหวัดเลยพี่น้อง บ่อยากสิบอกเลยว่าแซ่บที่สุดในประเทศไทยมันสิเวอร์เกินไปบ่ <laughs> หลังจากผ่านไร่ม่วงก็สิเป็นหมู่บ้านก่อไร่ใหญ่ซึ่งอยู่ในเขตตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองคือกัน อำเภอเมืองของจังหวัดเลย บ่คืออำเภอเมืองของทางอื่นเด้ทางอื่นนี่อำเภอเมืองอาจสิเป็นตึกราบ้านช่องอลังการคือจังเขตในเมืองคือจังเป็นป่าคอนกรีตเป็น อะไรที่ทันสมัยแต่ว่าอำเภอเมืองของจังหวัดเลยสิเป็นภูเขาเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์จนบางคนสงสัยว่า เอ๊ะนี่คือเขตอำเภอเมืองแท้ติแม่นครับนี่คือเขตอำเภอเมืองของจังหวัดเลยมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อย่างมากมายและถนนที่สวยงามสองข้างทางครับผม ถนนบางจุดก็สิเป็นทางโค้งในจักหน่อย ระยะนี้ยังสิบ่ทันขึ้นภูขึ้นผาเที่ยถนนยังราบเรียบดีอยู่บ่สั่นปานใดไปมาสะดวกสบายพี่น้องหลังจากบ้านก่อยละใหญ่แล้วก็สิเป็นบ้านเสียวไตหลังจากเสียวไตก็สิเป็นเสียวเหนือนะครับผม เออมองนี้สิถ้าแยกซ้ายนี่สิเป็นบ้านน้ำขิวนะครับ แต่ว่าเฮาบ่เลี้ยวซ้ายดิ บ้านแนวคิวนี่บ้านแนวคิวนี่ก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจตะกี้เขาเจ้าปลูกยางนี่โอ้ยรายได้ดีเก่งปลูกยางเป็นเป็นหมู่บ้านแรกๆตอนนี้ปลูกทุเรียนอุ้ยรวยคักพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ไปทางน้ำคิวเฮายังสิตรงไปทางถนนเลยด้านซ้ายอยู่นะครับ เฮาสิมีจุดหมายปลายทางที่ห้วยกระทิงครับผม เนี่ยเห็นบ่ซ่องขอบข้างเพิ่นสิเป็นภูเขานะครับ เห็นบ่เห็นภูเขาหน่วยข้างหน้าบ่สิเป็นเพิ่นสิเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่หยังบ่เนี่ย เอออาจสิเป็นภูเขาหัวโล้นเนี่ย <laughs> แต่แนมไปก็งามอีกอย่างหนึ่งแบมไปอีกอย่างหนึ่งก็อุ้ยมันคือ ต้นไม้มันคือหายไปเบิดคือทำลายธรรมชาติแท้สินะ <laughs> แต่ว่าบางส่วนภูเขาก็ยังเหลือหลายอยู่เฮาบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางแท้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าเฮาต่อคลิปซ่องกันแล้วกันเนาะถ้าคลิปเดียวมันสิยาวเกินไปบ่ทันฮอดห้วยกระทิงเที่ยรอต่อคลิปซ่องเด้อพี่น้องเด้อ